ครับสวัสดีครับผมเภสัชโยนะครับก็พบกันคลิปที่2นะครับหลังจากคลิปแรกเนี่ยก็ได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับยาตัวหนึ่งคือยาไอบูโปรเฟนไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาให้ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับที่ คนนอนเร็วนะครับหรือว่านอนหลับไวเนี่ยจะได้เปรียบนะครับฮอร์โมนตัวนี้มีชื่อว่า growth hormone นะครับ สำหรับ growth hormone คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆอย่างนี้นะครับเวลาที่คุณหลับสนิทตอนกลางคืนนะครับเราจะมีทีมงานหนึ่งนะครับออกมาจากร่างกายนะครับแล้วก็มาทำงานทำหน้าที่ในร่างกายของเราทีมงานนั้นมีชื่อว่าทีมงาน growth hormone นะครับเขาออกมาทำอะไรครับเขาจะออกมาซ่อมแซมนะครับส่วนที่สึกหรอของร่างกายเราเวลาที่เรา ทำงานทำการตอนกลางวันเนี่ยครับเราก็จะใช้งานถูกไหมครับซึ่งพอตกกลางคืนเนี่ยทีมงานนี้เนี่ยก็จะออกมาซ่อมส่วนที่มันผุมันพังนะครับทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ ไม่แก่เร็วนะครับหรือว่าแก่ช้านั่นเองนะครับเพราะว่าเรามีการบำรุงรักษาซ่อมแซมอยู่เสมอนะครับนอกจากนี้นะครับทีมงาน Growth Hormone เนี่ยเขายังจะไปที่แหล่งเก็บไขมันของเราไม่ว่าจะเป็นเซลล์พุงหรือว่าอะไรที่เก็บไขมันนะครับแล้วเขาจะไปขุดขุดขุดเอาพวกไขมันเนี่ยเอาออกมาเผาทิ้งทำให้เราเนี่ย พูดง่ายๆคือแค่เรานอนหลับเร็วเนี่ยเราก็ผอมลงแล้วนะครับและส่วนสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับคือ Growth Hormone เนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้เราเนี่ย ไม่แก่เร็วนะครับแล้วก็ผมเนี่ยไม่หงอกด้วยนะครับเพียงแค่เรานอนให้ไวขึ้นเท่านั้นเองนะครับแล้วคำถามคือ growth hormone เขาจะ ทำงานเมื่อไหร่แล้วเราควรจะนอนเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่านอนเร็วนะครับ growth hormone นะครับเขามีเวลานะครับเขาจะออกมาตอนเราหลับสนิทคือประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับดังนั้นท่านควรจะนอนให้หลับสนิทก่อน เวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งคือก็อาจจะเริ่มนอนตั้งแต่ สี่ทุ่มครึ่ง ถึง 5 ทุ่มเพื่อจะไปหลับสนิทตอนเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ growth hormone ออกมาทำงานนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ฝากสาระน่ารู้ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้า คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ